ก่อนอื่นนั้นอาตมาภาพในนามคณะสงฆ์วัดสะแกต้องขอแสดงความเศร้าใจเสียใจอาลัยอาวรณ์ จากการจากไปของคุณย่าหรือคุณแม่เย็นซึ่งมาล้มเสียหายตายจากพวกเราไปแล้ว มาบัดนี้ท่านสาธุชนจึงได้นำสรีระสังขารของคุณโยมแม่เย็น จากโคกสูงได้บรรจุในหีบทองร่องแก้วและทำการประดับประดาให้สวยสดงดงามไปด้วยดอกไม้มีผ้าผูกมีผ้าระบายมีผ้าฉากและพวงหรีดของญาติโยมสาธุชนผู้เป็นลูกเป็นหลานและท่านผู้มีเกียรติมาจัดตั้งวางไว้มากมายทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่สำคัญที่สำคัญนั้นลูกของคุณโยมแม่เย็นได้กราบบังคมทูลเพื่อขอพระราชทานเพลิงศพ และบัดนี้ก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณโยมแม่เย็นจากโคกสูงเป็นกรณีพิเศษ โดยจะมีการฌาปนกิจประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในเวลา 15:30 น.บัดนี้ญาติโยมได้มาพร้อมพรั่งพร้อมเพียงกันอยู่ในศาลาบำเพ็ญกุศล ทางที่เป็นน้องทางที่เป็นลูกทางที่เป็นหลานๆเหลนๆของคุณโยมแม่เย็นหรือโยมย่าเย็นยายเย็นของเรา ทางที่บวชเป็นสามเณรน้อยอีกสองรูป ซึ่งนั่งอยู่ข้างธรรมาสน์ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะได้บวชเป็นสามเณรหน้าไฟอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลบัดนี้ อาตมาภาพก็ได้มารับชี้แจงแสดงธรรมได้รับอาราธนาจากโยมเอ ซึ่งเป็นหลานสาวเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมานิมนต์อาตมาภาพมาเป็นองค์ชี้แจงแสดงธรรม ก็กำหนดในเวลา 13 นาฬิกาแต่ด้วยอาตมาภาพ เป็นอาจารย์สอนในมหาลัยและก็มีชั่วโมงสอนในวันนี้ ก็จึงขอเวลาเทศในเวลา 12:30 น.ก็จะได้เดินทางไปสอนหนังสือที่มหาวิทยาลัยต่อ ฉะนั้นอาตมาภาพก็ขอชื่นชมและอนุโมทนา กับบรรดาลูกหลานญาติพี่น้องซึ่งประกอบไปด้วย คุณโยมประเสริฐจากโคกสูงผู้เป็นบุตรนายพรชัยนางสมจิตปรีชาผู้เป็นเขยและบุตรสาว นายชูชาตินางสมนึกลิ้มวงยุทธผู้เป็นเขยและบุตรีพร้อมด้วยญาติพี่น้องและหลานทุกท่านทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าภาพเพื่อประกอบบุญประกอบกุศลบำเพ็ญบุญให้เต็มรอบแล้วจะได้อุทิศตามส่งจิตวิญญาณอันเป็นทิศของคุณโยมแม่เย็นของเราสืบไป ฉะนั้นญาติโยมจึงปรารภให้มีการแสดงธรรม บุญเกิดจากการฟังธรรมก็คือยังใจของเราให้เลื่อมใส ปราศจากความโกรธปราศจากความโลภและปราศจากความหลงหากว่าใจญาติโยมได้สงบระงับแล้วก็เรียกว่าบุญกุศลก็เกิดขึ้น เมื่อบุญกุศลเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะอุทิศตามส่งคุณโยมแม่เย็นของเราหากว่าท่านมีทุกข์ท่านก็จะได้พ้นจากทุกข์หากว่าท่านมีสุขท่านก็จะได้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่ญาติโยมได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศล ก็เพราะเหตุว่าญาติโยมเป็นญาติเป็นมิตรโดยสายโลหิตและก็ญาติธรรมโดยสายโลหิตนั้นก็บางคนก็เป็นลูกสาวบางคนก็เป็นลูกชายบางคนก็เป็นสะใภ้บางคนก็เป็นเขยบางคนก็เป็นหลานย่าบางคนก็เป็นหลานยายบางคนก็เป็นพี่ชายบางคนก็เป็นน้องชายบางคนเป็นตาเป็นย่าเป็นยายเป็นปู่ทวดเป็นย่าทวดเป็นต้นเช่นนี้เรียกว่าญาติทางสายโลหิตธรรมดาการนับญาติสายโลหิตนี้เขาเรียกว่าญาติเจ็ดชั่วโคตรเจ็ดชั่วโคตรนี่คือนับขึ้นข้างบน3ตรงกลางคือตัวเรา1และนับลงข้างล่างอีก3รวมแล้วได้7พอดีนี้เรียกว่าญาติเจ็ดชั่วโคตร3 1 3 3 1 3นะโยมนะ นี่เรียกว่าญาติสายโลหิตส่วนญาติธรรมก็คือการได้อยู่ร่วมกัน ได้อยู่ใกล้กันเป็นญาติเป็นมิตรเป็นเพื่อนเคยได้กระทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกันได้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อกันเป็นสหายเป็นมิตรผู้มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราก็มาแสดงออกบอกถึงความเป็นญาติด้วยการกระทำอย่างไรที่คนโบราณกล่าวไว้ว่าอยู่ก็เลี้ยงกายตายก็เลี้ยงวิญญาณอยู่ก็อุปถาก จากก็อุปถัมภ์จากกันยามเป็นได้เห็นน้ำใจจากกันยามตายได้เห็นน้ำตาน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจน้ำเย็นน้ำใสน้ำใจดีกว่าน้ำหวานน้ำอ้อยยังด้อยราคาโลกจะโสภาก็เพราะว่าเรามีน้ำใจต่อกันการแสดงน้ำใจต่อกันนับว่าเป็นสายใยสายสัมพันธ์ที่ดีงาม วันนี้ญาติโยมได้เดินทางมาจากที่ใกล้ก็มีเดินทางมาจากที่ไกลก็มีบางคนขาดสายใยขาดสายสัมพันธ์แม้อยู่ใกล้ก็ไม่มางานศพ ไม่มางานศพพระราชทานเพลิงศพโยมยายเย็นนี้ โอ้ยไม่ได้ไปก็เขาดอกทำไมล่ะเขาไม่บอกฉัน เขาไม่บอกก็ไม่มานี่โยมเขาเรียกว่าขาดสายใยขาดสายสัมพันธ์ คนอยู่ไกลบางทีก็ไม่ได้มานะเอาการ์ดส่งไปโทรศัพท์ไปบอกมาเผาศพโยมยายเย็นเด้อ โอ้ไม่ได้มาดอกทำไมล่ะมันเชิงอยู่ไกลรถลาก็ไม่สะดวกโยมเอ้ยมันขาดสายใยขาดสายสัมพันธ์เกิดความรักแต่ว่าวันนี้โยมอยู่ใกล้ก็มาโยมอยู่ไกลน้องชายอยู่ถึงกาฬสินธุ์โยมก็ยังอุตส่าห์เดินทางมานี่เพราะว่าสายใยสายสัมพันธ์ผูกมั่นแนบสนิทมีความคิดถึงโยมยายเย็นเป็นอย่างดียิ่งแม้แต่เณรน้อยนี่โยมเห็นไหมล่ะ5 ขวบ 7 ขวบ 6 ขวบโยมเลยก็ยังบวชให้โยมยังอยากบวชให้ย่ายังอยากบวชให้ยายบางคนนี่ไม่บวชดอกไม่เอาดอกโยมเลยแต่3รูปนี่โยมอยากจะบวชให้ย่าอยากบวชให้ยายเสร็จแล้วอยากเอาบุญให้ย่าให้ยายไหมอยากครับนั่งสมาธิทั่ว นั่งไปแล้วโยม2 นาทีโยมพอนั่งปั๊บกระโดดลงอาสนะเลยโยมเลยสงสัยจิปลื้มใจจิดีใจเกิดปิติเลยโยมเลยนี่เพราะอะไรล่ะโยมสายใยสายสัมพันธ์เกิดขึ้นฉะนั้นบุญกุศลจึงมีอุทิศให้โยมใหญ่เย็นอาตมาภาพจึงยกเป็นบาทคาถา เป็นพระบาลีว่าสุโข ปุญญัสสะอุจจโยแปลว่าการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ความสุขนี้โยมใครก็ปรารถนา บุญกุศลเราก็ปรารถนาแต่คนบางคนปรารถนาบุญแต่ไม่ทำบุญมีไหมก็มี แต่ว่าวันนี้ลูกหลานของคุณโยมย่าเย็นคุณโยมแม่เย็นเป็นผู้ปรารถนาในการทำบุญก็มาทำบุญกันโดยความพร้อมเพรียงกันกราบพระก็ได้กราบรับศีลก็ได้รับ ฟังพระสวดฟังพระเทศก็ได้กระทำถวายทานถวายภัตตาหารก็เกิดขึ้นมีขึ้นเรียกว่าบุญไม่ขาดไปหายไปสมัยโยมย่าเย็นของเราท่านมีชีวิตอยู่นำลูกนำหลานนำพี่นำน้องเข้าวัดเข้าวา มีโอกาสกราบพระกราบเณรกราบเถรกราบชีให้บุญกุศล เมื่อคุณแม่เย็นท่านลารับดับชีพไปแล้วบรรดาลูกๆหลานๆญาติพี่น้องก็ไม่ลืมมาประกอบบำเพ็ญกุศลส่งไปให้เชื่อเหลือเกินว่าโยมแม่เย็นหรือโยมย่าเย็นของเรานี้ท่านย่อมปลื้มใจ ดีใจและอนุโมทนากุศล กับกาลกิริยาบุญที่ญาติโยมได้กระทำอยู่ในบัดนี้ตอนนี้อย่างแน่นอนบุญเป็นสิ่งที่สำคัญบุญเป็นของมีค่าสมบัติที่เราเกิดมาแล้วหาได้เช่นสมบัติอยู่กับที่บ้าน ที่ทางข้าวของเป็นสมบัติที่เราได้ใช้แต่ในชาตินี้สมบัติติดตัวมันสมองวิชาชีพความรู้ประสบการณ์และก็ความสามารถความเชี่ยวชาญความชำนาญก็ใช้ได้แต่ในชาตินี้ตอนนี้สิ่งที่จะเป็นสมบัติติดตามเราไปทุกภพทุกชาติและจะเป็นที่พึ่งนั้นก็เห็นจะมีแต่บุญกุศลเท่านั้นดังพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฐาโหนติปานินังแปลว่าบุญเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งของเราในภพหน้าชาติหน้าบุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัยบุญพิทักษ์บุญรักษาช่วยนำพาให้พบสุขทุกสมัยหากว่ารารับดับชีพไป บุญส่งให้สวัสดี เรามีอยู่มีกินก็เพราะบุญเรามีเงินมีทองก็เพราะบุญเรามีบ้านมีที่มีลูกมีหลานดีก็เพราะบุญกุศลหากว่าขาดบุญกุศลละโยมตกยากลำบากยากเข็นจนใจ จนสติปัญญา แต่เรามีกุศลดอกจึงเป็นผู้พร้อมพรั่งพร้อมเพรียงบัดนี้ โยมแม่เย็นจากไปแล้ว บ้านที่ไร่ที่นาที่สวนท่านไม่ปรารถนา ท่านปรารถนาบุญกุศลเท่านั้นท่านทั้งหลาย จึงมากระทำให้ในบัดนี้ อิมินากตปุญเยนะ ขออำนาจบุญกุศลที่ญาติโยมสาธุชนได้ทำในโอกาสนี้ จงเป็นพลวะและเป็นปัจจัยที่สำคัญ ได้อุทิศตามส่งจิตวิญญาณอันเป็นทิพย์ของคุณโยมแม่เย็น ได้สถิตในทิพยสวรรค์สมเจตนารมณ์ของท่านเจ้าภาพจงทุกประการ หากว่ามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ หากว่ามีความสุข ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทอญ อาตมาภาพขออำนวยอวยพร ให้สาธุชนท่านเจ้าภาพทั้งหลาย ได้สถิตมั่นและรุ่งเรืองด้วยจตุรพิธพรชัย กล่าวคืออายุ วรรณะ สุขะ และพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติจะคิดสิ่งหนึ่งประการใด ที่ถูกต้องประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ สมมโนมัยใจปรารถนา จงทุกท่านทุกคนสมสมัย ได้เวลาจึงขอสมมุติยุติพระสัทธรรมเทศนา ว่าจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการ ชานี้